เสร็จแล้วนะครับกำลังล้างเดี๋ยวจะเก็บสี ครับ คันนี้เป็นสเปคตู้6ฟุต4ปาก3เมตรนะครับ20หัวจรวด หัวจรวดแมงป่องนะครับ เลสทั้งคันครับคันนี้ใบเกลียวพวกอะไรเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ยอยตัวนี้ยอย115เลยครับ แตกบ่อยใส่ให้ใหญ่เลย ครับ หัวโขกคันแยกเป็นแมงป่องนะครับ ครับ คอหนาทั้งหมดเลยนะครับ4 มิล 5นี่ครับ ตู้6ฟุต4นะครับตู้ใหญ่ อุ้ม2ตัน5คันนี้เป็นสเปคตัวเดิน12เกาหลีนะครับเป็นโซ่แมงป่อง คอสูงโรลเลอร์แมงป่อง48ข้อนะครับ เครื่องเป็นฮีโน่ JO5 นะครับปั๊มใหญ่ ปั๊มใหม่ไดกินเบอร์23นี่ครับ กำลังล้างนะครับเพิ่งเสร็จเดี๋ยวจะเก็บสี ครับ คันนี้เป็นยอยมิตซู2หน้านะครับ ครับ มอเตอร์ปั่นข้าวเป็นมอเตอร์โค40นะครับ ครับ ตัวนี้อยู่ 1,950,000นะครับเลททั้งคัน ตัวท็อป 1,950,000นะครับ เลทหนาทั้งหมดเลยนะครับ 1,950,000ครับ เผื่อเพื่อนๆอยากจะดูตรงไหนก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ครับ เพลาเป็นนิ้วครึ่งทุกตัวนะครับเพลาเป็นนิ้วครึ่งทุกตัว นี่ครับ นี่คันนี้ฉากใหญ่ด้วยนะครับ ฉาก3นิ้ว นี่ครับเลสทั้งหมด กำลังล้างนะครับ ครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจครับติดต่อสอบถามมาได้เลยที่ศักดิ์สุพรรณนะครับ เบอร์โทร ตามหน้าเพจเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ศักดิ์สุพรรณการช่างเลยครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ